ไม่สิบล้อดูสิบล้อหน่อยได้ไหมสิบล้อเขาพี่เรา
ที่นี่ประเทศไทย สิบล้อก็จะบอกว่าที่นี่ประเทศไทย
รอดแล้วลูก
อะไรนะ
รอดแล้วลูก
คุยกับรถเขา
เรารอดแล้วลูก
ไปไปรถ ไปไปรถบอลอ่ะที่นี่ประเทศไทย
แล้วห่วงโดยสารเราเนี่ย โดยสารเราพี่
ไม่เป็นไร โดยสารจะกลัวอะไร
โอ้ยโดนสางโฟวิว
ถ้ามันหน้ามันต่ำหน่อยก็ขึ้นท้ายขยมขยมหัวหลัง
เดี๋ยวผมจะเอารถผมลงไปจอดกลางน้ำแล้วจะล้างรถหน่อย
อืม
โอ้โหเบิ้ลสตาร์ด้าควันดำทุกคัน
เป็นไงสตาร์ด้าหนึ่งหนึ่งโลขนาดนี้ยังมาได้เลย
ผู้เล่นนะพวกใช้ตาได้เลย สุภาพหน่อยครับสุภาพหน่อย
อืมมา
รอทุกคันไหมครับรถถ้ามีปัญหาเราจะส่งรถไปจัดการครับ
ดูสิบล้อมันแซงมาดิดูสิบล้อมันแซงมาดู
ดู
ดูดู
กักแม่งเลยไม่ต้องให้แม่งไป กักแม่งเลยเขาโตกักมันเลย ไปถือล้อวิ่งมาเนี่ยก็เรื่องให้กันอีก
กดตีนมากเลยไอ้เหี้ย หางขึ้นฝั่งครบครบรายงานด้วยนะครับทหารขึ้นฝั่งครบ